สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับช่องแม่หมูพาโชคเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ สิบเอ็ดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะแม่หมูสิพามาตามแนวทางเลขลาวพัฒนาของแม่เพชรเนาะค่ะมาเบิ่งมาฟังไปนำแม่หมูเด้อค่ะว่าแม่เพชรเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเอาบ่เว้าหลายเนาะค่ะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เข้ากันไหม
ครับแม่เพชร
ค่ะ
เออ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่เพชร
นี่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับอ๋อ
นี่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 ถือข่อยปล่อยหมูเจ้าไป
ครับ
เจ้าได้มาเอาบ่คือมือน่ะ
มือ
มือหกอ่าเจ็ดสี่ได้มาเอาบ่
บ่ได้มาเอาค่ะเอามาเอาแตะมือน
อ่าเออ สามเก้า
แม่นค่ะ
เบิ่งแล้วนี่ เลขเลขเลขมันสูตรมันจะเป็นเจ็ดห้าเก้าเอ่อแปดเจ็ดบาท
ครับ
ข่อยปล่อยข่อยปล่อยแค่ข่อยปล่อยแค่สามตัวข่อยปล่อยห้าเก้า
ครับ
แปดเจ็ดแปดเจ็ดเบิ่งเบิ่งข่อยหูจักอยู่ตัวข่อยปล่อยแต่ว่ามันหลายตัวข้อประกันนะจ๊ะ
ครับ
ก้อนนั้นจัดออกมาแล้วมันจะเป็นแปดเจ็ด
ครับ
แปดเจ็ดสี่เจ็ดขานี่ห้าเก้านี่ข่อยปล่อยแค่นี้บานเขาเจ้ากลับเอานี่นี่
ครับ
นี่นี่
ค่ะ
บานนี้บานนี้อีกสูตรหนึงนั่นอีกสูตรหนึงนี่ อีกสูตรนี่สูตรเดียวกันมันสิได้หกเก้าบาทอีกมาตัวเดียวได้หกเก้านี่นี่
ครับ
นี่ถ้าถ้าจัดใส่กันนี่ ถ้าจัดใส่กันข่อยสิมันสิจัดใส่ตัวตัวล่างตัวนี้มาอยู่ล่างมันสิได้มันสิได้เจ็ดหกเก้าเลขล่างสี่เจ็ดบาทนี้ก็เจ็ดเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเลขล่างอ่าแปดเจ็ดสูตรมัน
ค่ะ
ครับ
บาทนี้อีกตัวนี้มันมาตัวเดียวมันก็เลยได้เจ็ดหกเก้าเลขล่างสี่เจ็ดนี่
ครับเอา
ค่ะ
เออ นี่พูดถึงว่า
ของเก่ามันมาแม่เพชร
ค่ะค่ะค่ะของเก่า
ของเก่าเอาเอา
บาทนี้มัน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 มาแบบแบบแบบ
เอามือนี้ครับแม่เพชร
เออ บาทนี้บาทนี่
แต่มีถามมาหลายครับผม
นี่บาทเอามันคือคือกันจังสี่บาทนี่
ครับ
บาทละเว้ยกูว่าสนะ
<laughs>
มันสิให้กูเสียเงินหรือแบบใดว่าสนะ
ค่ะ
อ่าเอาครับ
นี่ก็เฮ็ดไว้นี่
เอามือนี้บอกแม่เพชร
นี่สูตรนั่นก็เฮ็ดได้สี่ห้าศูนย์เจ็ดอีกสูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่งได้อันอันสี่อันสี่ห้าเจ็ดศูนย์
ครับ อ่า ครับ
เลขมันมาออกอันศูนย์สี่ห้าเลขล่างเจ็ดศูนย์นั่น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออได้ได้ได้สองเที่ยวเด้อเลขสูตรนี่
เอาเดี๋ยวให้แม่เพชร
ค่ะ
เบิ่งเมื่อรอบนี้บาทนี่
อ่าเขียน รอบนี้นะครับเนาะ
รอบนี้ข่อยก็
ครับแม่เพชรใช่นี่แม่เพชรเอ็ดอ่าเขียนเลยแม่เพชร
มา คือมันศูนย์เถอะเนาะว่าซั่นวันที่เท่าไหร่คือมื้อนี่นะเฒ่า
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด
ครับ
พอพฤษภา
ครับผม
อืมเอาแขนแขนรวดเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาแค้นแค้นเลย
อ่าเขียนเขียนเลยแม่เพชรมานี่ครับ
สาวลาว
ครับ
ลาวพัฒนา
ลาวพัฒนาแม่เพชรน้ำครับผม
ค่ะถือว่าถือกระสร้างเพราะว่า ถ้ามันออกสูตรเก่าซื่อๆเด้
ครับ
ค่ะ
อ่าถ้ามันออกสูตรเก่าว่างหันอันนั้นเลขออกอันสิบสามสามสิบเอ็ดซุมมื้อนี้ก็สิบ่ออกมันสิออกแปด
ครับ
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดแปดจบอืม
อ่า
อืม
ไอ้เมื่อกี้นี่เป็นเป็นสูตรเก่าเนาะแม่เพชรเนาะ
มันจะออกอยู่ไหมล่ะ จ้า
ครับ
อ่าอ่าอ่าซุมนี่สูสูสูตรมันเดินดีคือ
ครับ
มันจะมีแปดเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดมันจะอยู่ในสูตรอันเก้าเก้าสามสามเก้าน่ะนะ
ครับ
ค่ะ
บาทกับข่อยข่อยเด็ดหกเก้าตัวเดียวมันก็ออกกับอยู่สูตรนี่
ครับ
อันเด็ดอันอันอันเด็ดอัน หกเก้าศูนย์มันก็อยู่สูตรนี่นะแต่กี้มันเอาสูตรเดียวบาทนี่มันบ่มีเลขสูตรข้างทางนี่มาบาทนี่โอ้ย
ครับ ครับผม
อืมค่ะ
อ่า
มันละมาสองสูตรมันก็ได้เฮ็ดหลายบาทปวดหัวข่อย
เอาครับลาวพัฒนาแม่เพชรครับผม
เอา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 สูตรเอาเอาสูตรกินกลมๆนี่สูตรแปดเจ็ดกับสี่เจ็ดนี่
ครับ
ลาวพัฒนาแม่เพชร
อ่าครับผม
สูตรนี้เดินดีมึงก็เบิ่งยี่ยี่สิบสี่เทียผิดเก้าเทีย
อ่ายี่สิบสี่เทีย
ค่ะ
เออผิดเก้าเทีย
พิษ พิษเก้าเทีย
บ่ว่าบ่ผิดเด้อันลำเลียงขึ้นไปนะแม่เพชรบ่แม่นว่าโอ้ยบ่ผิดจักเทียบ่แม่นข่อยบ่เว้ามันผิดอยู่
ครับ อืม ครับผม
เห็นบ่บ่หันมันก็ผิด
<chuckles> ค่ะ
ให้เป็นแนวทางเนาะแม่เพชรเนาะ
แต่มันก็มันก็เข้าสูตรหนึ่งมาอีกเด้บาดนี่
ค่ะ
ครับ
เข้าเข้าสูตรตนมาตัวเดียวสามหนึ่งนั่นตึงโลดบาทแม่มึงบาทนี่กูบ่ได้เอาใส่ว่าซั่นบาทก็เอาใส่ได้บาทมันสิได้เอาใส่อีกได้บาทนี่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสูตรนี่มันถิ่มบ่ได้คืออยู่หม่องนี้มันสิเป็นสามศูนย์
ครับ
อยู่หม่องนี้มันจะเป็นสี่ศูนย์อยู่หม่องนี้มันจะเป็นศูนย์สี่
ครับ
อยู่หม่องนี้มันจะเป็นหนึ่งสี่อ่านี่ละอันคือบางหันอันหกเก้าอยู่นี่อันหกเก้าเออเออโอ้ยหกเก้าอยู่นี่สี่เจ็ดอยู่หม่องนี้
ครับ ครับ ครับ
บาทนี้ก็จัดใส่ไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนี่นี่ก็จัดใส่ไว้แล้วนี่
ครับอ๋อนี่
อืมก็เลยขึ้นบอร์ดให้เต็งไปเลยแต่ว่าสูตรตัวตึงมากคือแปดเจ็ดตัวเดียวสูตรมาใหม่ได้อนี่ตัวตึงเอามานี่มาใส่นี่สูตรใหม่นี่แปดเจ็ดจะกลับก็กลับบ่กลับก็แล้ว
ครับ ให้ ครับ บ่มีชุดสี่ตัวมาแม่เพชรก่อนนะ
นี่สูตรสี่ตัวนี่
อ๋อนี่
นี่หากินอันสูตรอันสูตรอันสูตรออกหกเก้าหกเก้าหกเก้าอยู่นี่สี่เจ็ดอยู่นี่
ครับ ครับอ๋อ
นี่นี่สูตรมานั่นที่ข่อยเฮ็ด
ครับ
เฮ็ดสถิติไปเข้าเจ้าเบิ่งนั่น
อ่า ครับผม
บาทที่นี่บาทจัดสามตัวใส่นี่อันบอกคือเก้าสี่เจ็ดมันจะไปไหนรอดมันจะออกเลยศูนย์หนึ่งสี่นี่
ครับศูนย์หนึ่งสี่ครับ
ศูนย์หนึ่งสี่เลขล่างสี่ศูนย์นี่
โอ้
นี่เพราะนี่
ครับ อืม
นี่กระซุ่มมันนี่ก็กลับเอาตามสูตรมันมีเท่านี้ได้เลขของมันมีแค่คันเมื่อนั้นก็เอาไปใส่นั่นเออสูตรสูตรมันออกสิบสามบวกหนึ่งเดี๋ยวสิบสี่สิบสามบวกหนึ่งเดี๋ยวสิบสี่มันจะอยู่นี่
ครับโอ
เออนี่มองนี่มันจะมาเป็นมันจะมาอยู่แถวแถวแถวของอันนี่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 มันสิมันอยู่แถวนี่แปดเจ็ดโอ้ตัวตัวตัวบนแต่แล้วตะกี้มันอยู่บนเด้
้ ครับ ครับ
บาทนี้มันแล่นลงล่างขอยจัดใส่ไว้ล่างเออนี่ละนี่มันก็เป็นอยู่จังสี่ละ
อืม ครับ เป็นชุดนี้
นี่มันอยู่สุดนี่นี่
ครับผม
นั่นมันมีเท่านี้หมดล่ะ
แล้วรูดเลยแม่เพชรรูดตัวไหน
นี่ นี่หมดละเด้
หารูดเลยครับ
รูดศูนย์จ้ะรูดศูนย์
รูดศูนย์ค่ะ
รูดศูนย์
รูดศูนย์
อ่าเขียนตรงนี้อะไรแม่เพชร
รูดศูนย์ค่ะ
อ่า ครับผม
ศูนย์ศูนย์กับอันสี่ค่ะ
รูดศูนย์รองสี่
ลองสี่
ครับ
อ่ะจบ
อ๋ออ่า
ค่ะ
แม่น
นี่ครับ
แต่ว่าเน้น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 คนเน้นเลยนี่นี่
แนวทาง <coughs> ครับ อ่าครับ
คนเน้นเลยจะมาขอมักแห้งนี่นี่
โอ
มักแห้งเพราะว่าเพราะว่าข่อยเคยถือสองแสนสองข่อยข่อยเก่งเด็ดสี่ศูนย์ล่าง
้ ครับ
ค่ะ
ศูนย์สี่บนเรียกว่ามา
อืม
สี่ศูนย์ล่างศูนย์สี่บนก็ว่าข่อย
ครับ
แขนลอยขาลอยเป็นบ้าเว้ยตอนนี้เออ
อืม
<laughs> ค่ะ
นี่มันเขาก็มาพออีกนี่
ครับ
จัดสามตัวใส่ถ้าผู้ใดอยากจัดสามตัวใส่ก็ซื้อจังซี่ถ้าถ้ามันเป็นอันจังซี่มันสิเป็นอันศูนย์ศูนย์สี่เลขล่างสามศูนย์จังซี่
อืม
ครับ
นะ
อืม ค่ะ
อืม
ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เลขล่างอ่าอันสี่ศูนย์นี่จัดเอา
ครับ
อืม
นี่ตัวเด็ดต้องข่อยหนึ่งสี่อืม
อืม ครับ
ที่ข่อยว่าจังไดนี่เห็นบ่ข่อยเฮ็ดไว้นี่นี่นี่ข่อยเฮ็ดนี่นี่นี่สูตรสูตรสองสูตรใส่กันนี่นี่
อืม
อืม
สูตรหนึ่งได้สี่สี่ศูสี่ศูนย์ห้าเลขล่างเจ็ดศูนย์ก็เขาก็ก็แตกสี่ตัวเลยได้นี่
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็แตกสี่ตัวมันบ่ได้เงินบ่ได้ได้
ครับ อืม
สี่สี่หนึ่งหกก็แตกสี่ตัวก็บ่ได้ได้เงิน
ครับเอาครึ่งวันนี้ตามนี้เนาะแม่เพชรเนาะ
อืม
จ้าตามนี่ล่ะเบิ่ง
ถ้ารูดคือรูดศูนย์รูดศูนย์ล่องสี่
จ้าจ้า เออจ้าจ้า
โอ้
นี่นี่ล่ะเลขสามตัวเอาเอาใส่ตัวกันศูนย์ศูนย์สี่เลขล่างสามศูนย์
ครับ ครับ
มันก็มีอยู่นี่ในนี่ล่ะแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากจัดอันนั้นใส่ก็ศูนย์
ครับ
ศูนย์สี่เลขล่างสามศูนย์
ครับ
นี่แต่ว่าตัวนี้แหละตัวเก่งมันเพราะว่ามาตัดได้ได้กะศูนย์สี่ศูนย์กับสิบสี่นี่มันเป็นตัวเก่ง
ครับ
ค่ะ
เออพูดพูดถึงว่ามือนี่
อืม
อ๋อ ค่ะ
ตามตามสูตรนะเขาก็เฮ็ดได้ซ้ำนี่แล้วมันก็อืมเดี๋ยวก็ขึ้นอีกคน
สำนีเนาะครับเนาะ ครับ
ว่าขึ้นแล้วก็จังสี่แหละนะเท่านี่แต่แต่ตัวนี้ถ้ามันกลับมันก็เสียขันออกขึ้นมาหันก็จะเป็นเจ็ดแปด
คือรูดรูดศูนย์เนี่ยเนาะ
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ครับมือนี้ครับ รูดศูนย์ครับ
รูดรูดศูนย์กับสี่
อ่ารูดศูนย์ครับล่องกับล่องซีเอาครับท่านผู้ชม
เออไปเอาไป ลูกว่าว่ามันสิออกจังใด
อ่า เอาครับ
นี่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 ว่างหันมันบ่เข้ามันบ่เข้า
สรุปเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของแม่เพชรในงวดวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
นี่คือมันบ่เข้านี่เห็นบ่มันเข้านี่
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ
เห็นบ่มันเข้านี่ เจ็ดห้าเก้าเลขล่างแปดเจ็ดเจ็ดหกเก้าเลขล่างสี่เจ็ด
แม่เพชรเพิ่นไก่สามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งสี่เนาะค่ะและ
เจ็ดหกเก้าเลขล่างสี่เจ็ดนี่ เด็ดมันนี่มันอยู่เท่านี้
แปดเจ็ดเนาะค่ะสำหรับแนวทางสามตัวก็คือ
มันมีผู้ใดอาจารย์ใดเฮ็ดได้จังซี่บ่นี่นี่บ่มี
ศูนย์หนึ่งสี่สี่ศูนย์เนาะค่ะสำหรับ
มันบังเอิญเขาได้ล่ะเขานี่มันบังเอิญเขา
เลขรูดเนาะค่ะรูดก็คือรูดศูนย์ร่องสี่เนาะค่ะโตกันก็คือศูนย์ศูนย์สี่เนาะค่ะกับสามศูนย์เนาะค่ะ
อ่า เลขรูด เลขพหัสกับเพิ่นก็ดินเด่นศูนย์มาให้เบิ่งอยู่เด้
แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะโชคดีเนาะค่ะ
เพิ่นนั่น อืม เพิ่นเด่นศูนย์มาให้เบิ่งอยู่
ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเนาะค่ะในงวดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ
นี่